สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการอโรคาวาไรตี้เทปพิเศษค่ะ ซึ่งเราก็เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาถึงดอยสะเก็ดเลยทีเดียวค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ你好
อาจารย์คะว่าไหมคะว่าช่วงนี้ยุคสมัยนี้เนี่ยคนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
อืมก็ไม่จริงนะ คนโบราณเขาก็ทำนะ
เหรอคะ คือเขาทำมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้ว
เออเขาก็ทำเขาทำแล้วทำเป็นเรื่องเป็นราวด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างเอ่อวิริยะอุตสาหะ
ค่ะ
อย่างเช่นเนี่ยก็ไปไปเซี่ยงไฮ้หนาวมาก แล้วก็เจออาม่าคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้โหไม่รูดซิป หนอไม่รูดซิปเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดคอกว้างๆแล้วทั้งที่มีผ้าพันคอนะแต่ผ้าพันคอก็ไม่ยอมพันนะเราก็ตกใจใช่ไหมก็เดินเข้าไปโอ้ยอาม่าโอ้ยไม่ได้นะก็เอาผ้าพันคอเนี่ยไปพันให้อาม่า
ค่ะ อ้าว ค่ะ ทานให้ ค่ะ
แป๊บเดียวแกเอาออกร้อนว่าทำไมล่ะว่าอ๋ออาจังอะหรือไม่รู้นะ
อ้าว ค่ะ
ผัวอ้วนรักอ้ว
อ้อ
อ้วนนะออกลูกคงหนึ่งนะอีก็ตุ๋งกระเพาะปลาให้ว่ากินลูกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เออเห็นไหมพอออกลูกคนหนึ่งนะครับอากงอ่ะก็แฟนอาม่าไงก็ตุ๋นกระเพาะปลาให้กินลูกหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
กี่คนกี่คนก็ตุ๋นอย่างเงี้ยจนพอจนตนแก่เนี่ยเห็นไหมไม่กลัวหนาว
อ้อ
ก็นี่ไง
อ้าวแล้วกระเพาะปลาเกี่ยวอะไรกับ
กระเพาะปลานี่ก็คือเป็นสมุนไพร
ความ ค่ะ
สมุนไพรของจีนเนี่ยมีหมวดพืชกับหมวดสัตว์
อ๋อ
อ่า คราวนี้เนี่ยในคนโบราณเนี่ย
ค่ะ
อย่างเห็ดเนี่ยหายาก ยุคนั้นเนี่ยหายาก คันว่าจะกินเห็ดหอมได้ดอกหนึ่งนะยังยากเลย
เดี๋ยวนี้ที่ว่า โอ้โฮ เราเพาะกันเป็นว่าอืม
อ๋อเกลอกันเป็นซะสมัยก่อนเป็นของหายากไม่มีสมัยนี้นอกจากหาง่ายแล้วนะยังสามารถสกัดออกมาได้อีกอ่ะดูสิ
ค่ะ โอ้โฮ
สบายแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรอะไรสารพัดอย่างไม่ว่าจะเป็นหมวดสัตว์หรือหมวดพืชหรือว่าหมวดโลหะแร่โลหะอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถสกัดได้ทั้งหมดแล้ว
เพื่อให้เราได้หาทานง่ายขึ้น ดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้น
กินขึ้น ก็สามารถที่จะบำบัดต่างๆนานาได้ด้วยป้องกันโรคด้วยทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แก้โรคด้วยก็ยังได้เห็นไหม
อืม
สารพัดสารเพคนยุคนี้เนี่ยว่าไปแล้ววิทยาศาสตร์เจริญมันก็ดีอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
ค่ะ มัน เดี๋ยวนะ พิ พอวิทยาศาสตร์เจริญมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
แล้วข้อเสียครั้นี้ข้อเสียเราก็พูดไปเยอะแยะแล้วแล้วก็ลืมมองข้อดีไง
เนาะนะคะ รีบเอาข้อดีของวิวัฒนาการที่มันล้ำหน้าล้ำสมัยแล้วก็อำนวยความสะดวกเราขนาดนี้แล้ว
เออนั่นแหละ เออ
นะคะ หยิบยื่นมาใส่ตัวเองเสีย
คราวนี้ก็ อย่าไปกินกระเพาะปลาเลยเพราะเราไปฆ่าเขาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วกระเพาะปลาลูกขนาดนั้นน่ะต้องตัวใหญ่มากนึกไหมฮะแล้วอายุเขาเนี่ยมากกว่าอากงอาม่าเรานะ
อืม อืม ค่ะ
บางทีก็อายุสองสามร้อยปีนะได้ไปฆ่าเขาอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็หันมากินสิ่งที่ทดแทนได้เอ่อปลูกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกพืชพวกโสมพวกเห็ดอะไรพวกเนี้ยก็ยังสามารถที่จะทำขึ้นมาได้
ค่ะ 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 แล้วก็ถือว่าไม่บาปด้วยเนาะนะคะ
เออแล้วก็ไม่บาปแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ คุณประโยชน์ของสารอาหารตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเก่งจนสามารถว่าแม้แต่ของปลูกนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าของธรรมชาติมากมายนัก
อ
สมมติธรรืมชาติสักร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ม ค่ะ ค่ะ
ของปลูกได้สักแปดสิบแปดสิบห้าอย่างเงี้ยเขาทำได้
อ้าว ก็ไม่ขี้เหร่เนาะเออ
เออก็ไม่ขี้เหร่ก็ไม่ขี้เหร่ก็ทำได้
ค่ะ แล้วอย่างน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ อย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็นี่อยู่ในเขาหมวดนี้เลยก็สามารถได้เลย
ค่ะ ก็เป็นการเอาวิวัฒนาการ เอาวิทยาศาสตร์ที่มันล้ำหน้ามา
กินเข้าไปเถอะ กินแล้วก็เลือดจะใสไง
นะ ค่ะ
เนาะไอ้พิษต่างๆในเลือดเราก็จะจะไม่มีไป
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการบำบัดด้วยใช่ไหมคะ
เออก็บำบัดก็ผิวใสอะไรก็ดีหมดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ผิวใสสิเลือดใสเลือดใสเออ
<chuckles> ออราแบบนี้ ออราแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ ถ้าออราแบบนี้นี่ โอ้โฮ กินไม่กลัวเลยค่ะ <laughs>
<laughs>
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ อาจารย์วิโรจน์ ตั้งวานิชนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัฒนธรรมจีนเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> เสียครับ <laughs>
แล้วก็ขอบคุณนะคะ เต๋าการ์เด้น เฮลท์สปา แอนด์ รีสอร์ท ค่ะ รีสอร์ทเพื่อการดูแลสุขภาพค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ครั้งหน้ารายการอโรคาวาไรตี้จะมีมุมมองสาระสุขภาพดีๆ อะไรมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมติดตามกันค่ะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและอาจารย์วิโรจน์นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจเจียน